ไม่อายุโอเคยืนอยู่นี่ไงจะมาขอพลังจากอายุโอเคนี่
อ้าว
ถ้าถ้าถ้าเรามีตัวแบกที่ ซี ยู เอาออกเลยได้ปะ
หึเฮ้ยเกินไป
ปกติก็
ยู
อ้างอ้างแล้วบอกมันจะตายวง
ไปมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แล้วบอกมันจะตายวง
นี่นี่เอาครับจังหวะนี้ครับยังไงครับปาดอุ้ยอุ้ยนกตายพี่เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากดดันเพิ่ม
อ๋อยามินอ๋อยามิน ยามินยามินอายูโอเคนะเว้ยพวกมึง
เอ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะ
กูว่าน้องมันกูกลัวกันละ
อายุโอเคไม่เท่าไหร่หรอกแต่
เฮ้ยมาแล้วว่ะดีเซิร์ตว่ะ
เดี๋ยวเห็นอายุโอเคยืนที่ไหนผมก็เอาบ้างดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โอ้
ไปทำตามเขาแล้วตัวเองก็ทำไม่เหมือนเขาอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงประหลาดมาแล้วก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
นี่อายุอายุโอเคตัวจริงปะวะ
ยังไม่กดยังไม่กดลุงพี่แน็กชวนลุง
ไม่กดจะไม่ ใช่เหรอยัดเค เอาว่ะ
โอ้โห
ไม่อายุโอเคยืนอยู่นี่ไงจะมาขอพลังจากอายุโอเคนี่
อ้าว ทำไมอ่ะ
พี่ปื้มพี่ปื้มแบบพี่ปื้มขอเสียงแบบขอเสียงสักแบบเอ้ย <coughs> ก็ได้ <coughs> ก็ได้ ลุงลุงล็อกเออนั่นแหละ
ครับพี่สวัสดีครับพี่
ลุงล็อก
เนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับ
ปาปาปาถ้าถ้าถ้าเรามีตัวแบกที่ ซี ยู เอาออกเลยได้ปะ
หึเฮ้ยเกินไป
ปกติก็
ยูไม่ต้องมายูไม่ต้องมา
ปกติก็ไม่มีค่าอยู่แล้ว ซี ยู อ่ะ
เอาไง อายุมาอายุมาแล้วคน
มา ของของน้องดาวเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
top สิบพี่มันร้อยกว่าพี่ร้อยสิบดาวพี่มันหาห้องไม่เจอ
อ๋อ
เป็นร้อย
ร้อยปกติแล้วร้อยต้องร้อยต้องกดเจอร้อยหรอ
ใช่ร้อยต้องเจอกดเจอเก้าสิบขึ้นอ่ะ
อืม
มันน่าจะแบบทิ้งช่วงห่างไม่เกินสิบดาวพี่
ได้หมดครับได้หมด
กลางโล่งครับ ออกซ้ายนะออกซ้ายนะซ้ายสองนะ
ไปก่อนนะพี่ใหญ่
เดี๋ยวนะ
รับ damage อย่างเดียวเลยว่ะ
อ่าแม่
ดาวหัวหัวหนึ่ง อุ้ยเอ้าหลุดมาจากไหนเนี่ยพี่แดง
ไม่ไม่มันมันนั่นแหละพี่แต่ผมต่อยมันไม่โดนโอ้โห
ไม่หรอโอ้ยลุงยีซ้ำเอาตังค์ดีกว่าว่ะ
เออ เมื่อกี้ผิดพลาดในเทคนิคผมไปซื้อปืนน่ะพลาดเลย
ยังหรอ
แต่ตัวจริงตัวจริง
นี่แบบนี่สวรรค์ทรงโปรดได้เฮ้ยกูเจอกับน้องปื้มจริงเหรอเนี่ย
เย่เย่ผมตกใจแป๊บนึงเนี่ย
โอเคโอเคอ๋อดูดูดูอยู่ไอพี่หมูข้างหน้ามึงมีตัวหรือเปล่า
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ต้องให้ต้องให้ปื้มบอกเล่นยังไง
เชี่ยแล้ว ขวาสองครับ
นะ
หลุดแล้ว
ชุบไม่ได้ผมผมไม่มีโดด้วย
ไม่ได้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 ชูไม่ได้ชูไม่ได้ชูไม่ได้ปล่อยปล่อยปล่อย
ลุงใจเย็นลุง
หน้าสองนะลุงมันมีชั้นสองนะสองตัว มันรอเก็บตังค์กับผมอยู่เนี่ย
อ๋อมันปืนไกลอ่ะมันได้เปรียบอะเกมเนี่ย
ธรรมดาอยู่แล้วพี่
เกินไปเปล่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ตาหนึ่ง
โคตรจบ
ตัวปื้มกี่ตัว
ตัวหนึ่ง
มา
โอ้ สวย หนึ่งหนึ่งซิว
ข้างหลังข้างหลังแดงพี่หนุ่ม เสาแดง
มันยิงทะลุนี่ได้ปะเนี่ย
ได้ดิ
ได้ได้ได้
ทำไมไม่ยิงผมอ่ะ เอ้า ทำไมมันไม่ยิงผมแต่แรกวะ
เออมาปล่อยไก่ไม่เนี่ยเราอ่ะ
โลกโลก เออ
เราตั้งใจเล่นดี
เออ
แต่พูดไปพูดมาก็ยังไม่มีคิวเลยนะ
หลังว่าแค่เลยเนี่ย
พูดไปเราก็ยังไม่มีคิวเลยนะ
ทีมไม่เอา อะไรเลย
เดี๋ยวเราก็กลัวไปเรื่อยอ่ะ
ตั้งจากหนึ่ง อุ้ยโอ้โหจะปาระเบิดสวยปื้ม
สายหนึ่งสายหนึ่งลุงสายหนึ่ง
พี่หมูตรงกระดังตัวนี้ดาวสองแล้วตัวนี้สามตัวนี้สามเข้าไปเล่นหน่อย เล่นดาวพี่
ลงมาเนาะ
ไปหาแล้ว
ลุงกูวิ่งอ้อมมาราธอนอยู่มั้งเนี่ยลุงไปช่วยเพื่อนสักทีดิ
ตัวนี้ยังไม่ได้เลย
อืมดาวอีกหนึ่ง
ดาว
เพื่อนก็ดาวพี่น้องดาวระเบิด
น้องดาวน้องดาวน้องดาวไม่พักเลยเฮ้ย
ซ้ายพี่มาซ้ายซ้ายมาแล้ว
เฮ้ยไม่มีไอวอลมันไม่มีไอวอลช่วย
โอ้
เย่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 ไม่หมดได้แล้ว
ลุงดู ดูดิเออมันแอคอยู่ลุงตรงไอ้วอลเพื่อนตรงไอ้วอลเพื่อนแอคอยู่แอคอยู่
ลงลงมันแอคอยู่ลงมันแอคอยู่มันแอคอยู่
ไปหนึ่งหนึ่งมึงตัวเอาแล้วลุงตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยไอวอลตรงนั้นอ่ะเอาเลยลงเอาเลยลง
มันมาตอนนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
มันช่วยไม่ได้แล้ว
ไปหลอกไปหลอกลุง เฮ้ยลุง เฮ้ย
เฮ้ยเอาหน่อยลุงเอาหน่อยเดี๋ยวเล่นเป็นปะเนี่ยเออ
เฮ้ย ผมไม่ได้เก่ง
อ้าย
หมาย
ตกใจหมด
หมายถึงลุงนะหมายถึงลุง
มันคือแป้ง
เออมันช่วงนี้มันมันไง ระเบิดแตกสาม เอาตาม
เกือบแตก
จ่อให้จ่อให้จ่อให้ เจอมาแล้วเจอมาแล้วพี่ขึ้นเลยปาระเบิดปาระเบิดซียูช้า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 พี่ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อายุโอเคกูอ้อมไปไหนไม่ได้เออไอ้หนุ่มขึ้นแล้วพี่
เฮ้ยกูติดบันไดพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่มเก็บสอง เฮ้ย
หมดที่หมดที่หมด
เฮ้ย
ไงพี่ดูพี่ดูก็เล่นชาร์จ
สุดยอด
อายุอายุเคที่ยิงตัวเป็นไหมเนี่ย ยิงนี่มันมันชักจะเหิบเกินไปละ
ผมมีว่ามีโอกาสที่จะออกกลางสูงมาก
ใช่มันต้องออกกลางอยู่แล้วลุงระวังชั้นหนึ่งลุง
ไหน
ชั้นหนึ่งหน้าหน้าหน้าปื้มมีตัว
ดาวดาวชั้นหนึ่งดาว
หน้าหน้าปื้มบ้านดาวอ่ะ
ดาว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 
หน้าปื้มเลยหน้าปื้มเลยตามไม่อยู่
ระเบิดเข้าไปแล้วปื้มโอ้ยระเบิดไม่เข้าชิบหาย
โอเคหมด เฮ้ย
โอเค
ไง
ขังคอไว้ก่อนครับ ตึงเกินโอ้ตึงแค่ไหน อะไรวะ
เอ้าใครซื้อกอดสองมาเนี่ยกูก็ไม่ได้โยน เขียวเกิดอ่ะเขียวเกิดมันละ
โอ้ เป็นร้อย
L ดาว L ดาว
ไว้
สวยจี
เฮ้ยทนาย
โอเคดาวดาวดาวหน้าน้องหน้าปื้มดาวครับ
ทนายดาวทนายดาว
อุ้ย
อยู่กลางตัวเดียวตัวสุดท้าย
อยู่กับน้องหมดเลยว่ะ
บ้านไม้ใช่ไหม
อุ้ยโอ้โหยิงลิงไม่ทัน
ใช่ ปามาโคตรแรงแม่งสามนัดร่วงเลย
อุ้ย
อะไรดีวะ
คิดว่าเท่มากเหรอ
ใช่มันคิดว่ามันเก่งหรอก
คิดว่าเท่มากเหรอโดนไปหนึ่งพี่
แต่ผมเลยเดียวมันไหม
โดนไปหนึ่งแล้วพี่ เท่มากเหรอไปไหนอะ พี่แน็กถามจริงนะ
โอ้ยเมาส์หลอนหันไม่ไป
ยิงมันไม่ได้จริงเหรอพวกมึงอะ
โอ้ต้องให้ช่วยทำอะไรไปกันบ้างเนี่ยฮะ
โอ้ my god โอ้
สภาพ
my god
<laughs> ต้องโชว์ตึงแล้วฝันดีนะอันนี้ฝันดีครับ ตัวจริงตัวจริงสวัสดีเจษฎาสวัสดีครับสอนเทคนิคการเล่นระเบิดหน่อยมันมันต้องมันต้องไปลองฝึกปลาเว้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกจุดปลามันอยู่ไหนบ้าง
โอ้เท่
เหมือนลุงประหลัดอะลุงประหลัดไปฝึกระเบิดมาจากไหน
นี่ฝึกจริงเหรอเนี่ยลุงประหลัดอะฮะ นี่ลุงลุงประหลัดฝึกปลาได้แค่นี้เหรอนี่คือไปฝึกไปแล้วใช่ไหม
คือมันไม่ได้เทคนิคอะไรหรอกคือมันคือเทคนิคของแต่ละแบบว่าเราเห็นอะถ้าสมมติเราเห็นอะเราก็ทำตามได้
มีกำลังของ
จริงเหรอพี่ ก็
แต่ประหลัดไม่ควรทำตามนะ
ก็เหมือนกับผมที่แบบไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้พอดูพี่แน็กเยอะๆก็เจ้าชู้เลยอย่างงี้ป่ะ
ใช่
สาภาพ
ใช่เลยแบบใช่เลยใช่เลย
ได้มาลุง
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลย กราบครับ
โอ้แย่จังเลยอ่ะ
แต่กูจกกูจกเหมือนกันมาเลย
<laughs> มันขึ้นตรงนี้ยังไงอ่ะ
ไป
ไปตีเดิมปะเนี่ย
มันขึ้นได้ ตีเดิมก็บอกว่าตีเดิม
จริงเหรอพี่
เดิมอยู่แล้วเหรอ
<laughs> ขึ้นยังไงวะลูกประหลัดมันขึ้นตรงนี้ยังไง
เรื่องไม่เป็น
มันขึ้นไม่เป็นอ่ะมันขึ้นยังไงวะผมพยายามอยู่สามรอบเลยเมื่อกี้ ลา
ขึ้นไม่เป็นอ่ะก็ไต่ถังขยะแล้วก็ไต่กำแพงไง
โอ้
พี่มึงพูดอะมันง่ายอยู่หรอกแต่กูขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวพี่เด็กเข้าใจป้า
หายแล้ว
เนี่ยยิงกันนี่นี่กูเองฮัลโหล
ไอพี่ไม่โอ้โหพี่
มันเปิดโดมันเปิดโดมันเสียโด
กูรู้แล้วพี่
สามตัวตัวนี้สามตัวตัวนี้สามตัว
พี่
โอ้แล้วไม่บอก
โอ้ไม่มียาหาแล้ว
พี่ปื้มยังปื้มมันยังซ้อมยิงอยู่เลยพี่
ครบอยู่ปื้มครบอยู่
โคบอะไรปั๊มเอาเงินก่อน
พี่หมอ
ช่วยด้วยลุงช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาหน่อยดิสองคนมึงอ่ะเอาหน่อยดิ
ไม่มีมันตายหมดแล้ว
เอาหน่อยหน่อยเอาหน่อย โอ้กำแพงบ้านพังหมดอ่ะ
อ๋อพี่หมอ
ไม่เป็น
อ๋
สภาพ
สาภาพไม่ก็มันเปิดโคโน่อ่ะ
สภาพ โอ้ อ้างอ้างแล้วบอกมันจะตายวงแล้วบอกมันจะตายวง
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่นี่เอาครับจังหวะนี้ครับยังไงครับปะอุ้ยอุ้ยนกตายพี่เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากดดันเพิ่ม
อ๋อยังมินอ๋อยังมิน ยังมินยังมินอายูโอเคนะเว้ยพวกมึง
เอ้ยโอ้โห ไม่ตายว่ะ
กูว่าน้องมันกูกลัวกันละ
อายุโอเคไม่เท่าไหร่หรอกแต่หมายถึงเองสองคนเนี่ยทำอะไรกันวะ
ไม่ก็พี่ไม่เห็นไงวะ อ้างไปเรื่อยเราอ่ะโอ้ อุ้ยเชี่ย
ในในโกดังโกดังโกดังมันมีตัวหนึ่งที่ไม่เห็นเหรอ
ก็มาดิก็มาดิหมวกเอฟหรอ หมวกเอฟเท่หรอ ได้แล้วหนึ่งครับ
ฝั่งเลยเสียยาไปสองกล่องตอนนั้น ฝั่งมันมีโดนะฝั่งมันมีโดนะมันมีโดต้องชัวร์
ดาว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  เฮ้ย
ไว้
เฮ้ยมาแล้วว่ะดีเซิร์ตว่ะ
เดี๋ยวเห็นอายุแกยิงที่ไหนกูก็เอาบ้างดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โอ้
ลงรถหรือเปล่า
ไปทำตามเขาแล้วตัวเองก็ทำไม่เหมือนเขาอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงประหลาดมาแล้ว ผมเองวิ่งลุก ก็มาดิ ก็มาดิ
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่อยู่อยู่หน้าปื้มอยู่ตรงรถบรรทุกหน้าลุงหน้าลุงซ้ายมือ อ้าวหายเอา
อ้าวหาย มันหายได้ยังไงกูเห็นตั้งนานแล้วอยู่ตรงนั้น
ตามเม็ดเดียว
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆครับ
ไม่ไม่มีท่าอะไรกดให้ปื้มเลยวะมีแต่ท่าเอาไว้เหยียบศพเขาอะ
พี่สกาย
นี่ถ้าถ้าสมมติกูกดไปนี่เดี๋ยวกูจะโดนเขาด่าอีก เฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ โอ้เพิ่งรู้นะว่าตรงนี้ยิงได้อ่ะเออว่ะเจ๋งว่ะ
มันยิงได้
เจ๋งว่ะน้องเจ๋งว่ะ
มาระเบิดทะลุไป เลย แหมพอกูทำไม่บอกพอกูทำไม่ชมกูเลย
ไม่ก็เพิ่งรู้ไง
โอ้ยละ
ลุงยิงลุงยิง ลุงลุงมันโดนหัวไปแล้วลุงไม่โดนหัวไปแล้วมันอยู่หลังบ้านลุงมันเข้าบ้านไปแล้วบ้านโดเรมอนบ้านโดเรมอนปื้มอยู่ในบ้านโดเรมอนแหละเข้าไปเลย
นี่เลย
เอาลุง <laughs> กูจะเสร็จแล้วลุง
โอ้
โอ้ยลุง ขอบคุณมากลุง
สภาพ
มีมึงอุ่นใจจริงๆวะ นั่งชุบกูอยู่สามรอบเมื่อกี้ไม่เสร็จสักที อุ้ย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 เอ้าพี่วิน อุ้ยมันเข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วตัวหนึ่งสองตัว ข้างนอกอีกสอง
โอ้โห เอาสไนชาร์จอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว ลุงประหลัดลุงประหลัด สวยลุงประหลัด ลุงประหลัดโอกาสของเขาครับโอกาสของลุงประหลัดอีกครั้งนึงครับ
ตัวผมตัวหนึ่งลง
มาเลยเข้ามาเลย กองกองกอง เอา
อะไรโอ้
พี่หมู
โห
พี่ตายอ่ะโอ้อะไรอ่ะเกินไป
เนี่ยคือ เขามาทั้งตัวแล้วมึงไม่ต้องเอาวิญญาณมาก็ได้ลุง
<laughs> วัน
ดูพี่หมูดูพี่หมู
ดูกูอย่าดูกู
อันนี้ เออ
ก็ ก็จะหลบตรงไหนย่ะก็มันอยู่เสาเดียว
เลยพี่หนุ่ยมันอยากน้องมันอยากเล่นตามไง
ดูดูสไนเฉย ดูสไนเฉย
อือหือ
กู กูอีกแล้ว
มันลูกซองอะพี่แล้วกูเสียโดปะเนี่ย
เวรเอ้ยชิบหายละ เอาเข้าไป ต่อต่อให้ก่อนพี่ต่อให้ก่อน
แล้วน้องคิดว่าพี่เล่นดีไหมครับเออดีเห็นไหมครับ
อู้ยยังสติไม่ดีเลยเลยไงอะนั่นแหละพี่ออกขวาไปแล้วซียูมันออกขวาไปแล้วผู้หญิงอะ
โดน
เออ
ดาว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 
เออ โดนเต็มเต็มนัดหนึ่งกู
พี่วอไหน
เฮ้ย บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านดาวหนึ่ง
เออดาวดาวดาว
อะไรดาวไหม
อะไรดาวไปแล้ว
พี่หมูระเบิด
ก็อยู่ให้เขาปาเอาไปแล้ว <laughs> ลุงมึงก็ออกมาดิ สวย
อืมเม็ดเดียวเองนะเข้าที่หัว
อ้อยมาผมเรียบ มาถึงก็ด่ากูบักโง่เลยว่ะ
โดนเม็ดหนึ่งครับ
ไปครับ โรงพยาบาลมานะ
มันมีซ้ายตัวหนึ่งอ่ะลงรถอ่ะ ออกไปแล้ววิ่งออกหลังไปหนึ่งอุ้ยเมาเมาหลุดเมาหลุดอุ้ยอุ้ยเมาหลุด
ดาวดาวดาว
ดาวยังอ่ะตัวซ้ายดาวเหรอ
อ๋อโอเคลูกสวย มันไม่กล้านะ
ไม่โอ้ยผมเสียจังหวะ โคตรจบ
ลุ
นี่โคตรโง่เกิน
ง อู้โง่เกินลุงโง่เกิน
ขนาดโล
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งตรงบ้านดาวหนึ่งตรงบ้านดาวหนึ่ง
โรงพยาบาลก็บนดาวเหรอดีดิ อ้าว
โอ้
อะไรอีกอะ
ทำไมมันหลบได้กูหลบไม่ได้วะมันมีสองตัวตัวนั้นพี่หมู
โอ้โห จังหวะกูวิ่งข้ามถนน
ไม่ได้พออ่ะ
โอ้ว่าตั้งไม่ทันพี่
พี่ไม่มีอะไรแล้วปื้มเว้ยมีแต่ใจนี่แหละตอนนี้
มึงบอกกูก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วไอ้ชีวิต
เจาะไอ้ยับเลยว่ะ
เอาแล้วว่ะปื้มบอกกูกดแอนตี้แล้วว่ะจังหวะนี้มาดิ ลืมไปเป็น เอ ดับเบิลยู อ่ะเจาะยากชิบหายเลย เอาละครับจังหวะนี้เป็นระดับของซียูครับผมยังไงสองต่อหนึ่งจังหวะนี้เก็บไปสองจังหวะนี้เป็นการหนึ่งหนึ่งนะจังหวะสุดท้ายพยายามที่จะซ้ำตัวลงออกไปก่อนแล้วเก็บ เอ ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ยิงชาร์จไปไอวอลข้อสุดท้ายของเขายืนยิงยังไงจังหวะนี้ทางศัตรูสแนปยิงสแนปยิงเนี่ยแค่นัดเดียวเอ้าเต่าได้เฉยเหรอเอ้ย
พี่เมื่อกี้มันตายหมอก
ใช่กูรู้แล้ว
กูไม่ได้ยิงมัน เขาเรียกว่าคนมากับดวงครับน้องๆเอ้ย ปังมาก เมื่อกี้ไม่มีปืนไก่อะยิงช่วยใครไม่ได้เลย
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage boxskin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู